หรือมันยังไงไหนบอกมาดิว่ามันยังไงอ้าวเล่าให้ฟังให้เกิดอะไรขึ้น ฮะ หรือมันยุบ ใช่ไหม มันแผ่วใช่ไหม เขายกสี่เราแรกเอาเลยอ่ะใช่ไหม มึงมีรายการแล้วนะ
ครับผม
เดือนหน้านะ สิ้นเดือนหน้าแพ้ก็จัดชนะก็จัดจัดทุกเดือน มึงมีเงินเดือนทุกเดือนโอเคไหมต่อยเข็มเพชร123
ต่อยใครนะครับต่อยใครนะ
เข็มเพชร
ผู้พันม่วง
พูดมั่ว123 บาท นะเดือนหน้านะโอเคไม่เป็นไรเพื่อนเอาใหม่เอาใหม่นะเพื่อนนะเพื่อนอย่าท้อเพื่อนอย่าท้อนะเพื่อน
พูดอะไรกับเสี่ยโบ๊ท
ต่อยไปเรื่อยๆมีเงินเดือนทุกเดือนโอเค
พูดอะไรกับเสี่ยโบ๊ทหน่อยพี่
ก็ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทครับที่ป้อนรายการครับผม ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
อันนี้เพื่อนกันเนาะ
เพื่อนกันเพื่อนผมเพื่อนผมนี่เพื่อนผม มีรายการให้เพื่อนทุกเดือนเพื่อนไม่มีตกล็อก สิ้นเดือนหน้าต่อยเข็มเพชร แพ้ก็จัดชนะก็จัดจัดทุกเดือน
เจอเข็มเพชรที่มองเป็นยังไงบ้างเจอเข็มเพชรมองเป็นยังไงบ้าง
ก็
โอเคเนาะ
โอเคครับผม
เขาหนักนะหนักนะ
ครับผม
ต่อยสนุก
สนุกสนุกยกสี่แรกกันไป
ได้
ไฟนี้เป็นไงบ้างแจ็ค
เข็มเพชรก็มาอีกต่อยเข็มเพชรก็มาอีก
ไปเสียปลายยกสี่ครับผมไปแลกกับน้องเขา ครับผม
ตอนแรกก็มีลุ้นอยู่นะ
ใช่ครับ ได้ครับผม ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
รอ
โอเคแจ็คครับเสียล้มนิดเดียวล้มปลายยกสี่เลย
ครับผม
เสียลูกล้ม
ก็ขอบคุณ FC ครับผม ก็วันนี้ผมทำเต็มที่แล้วครับครับผมขอโอกาสแก้ตัวใหม่ครับผม ครับครับผมขอบคุณครับ
ลูกแรก
เสี่ยครับถามหน่อยครับเสี่ย
ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ดูเพื่อนต่อยแล้วเป็นไงบ้างเสี่ย
ต่อยดีมาก
ต่อยดีมาก
ผมอายุ35เนี่ยผมไม่มีปัญญาต่อยแบบเนี้ย แล้วเนี่ยเขาต่อยแพ้ชนะเราไม่รู้ครับมันเป็นเรื่องเกมกีฬาแต่ว่าเขาทำหน้าที่ยกสี่เนี่ยเป็นยกแห่งปีเลยผมว่าต่อยกันโอ้โหแลกกันแบบ ถูกใจโปรโมเตอร์มาก แล้วก็เราเห็นแล้วว่าเขามีความพยายามแพ้ชนะมันเป็นเรื่องเล็กแต่ว่าอย่างน้อยแล้วป้อนรายการให้เขาต่อยทุกเดือนทุกเดือนเขามีรายได้แล้วเขาจะได้มีรายได้จากการชกมวยนะครับเนี่ยก่อนชกจริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งไอ้คู่ให้เขาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้บอกเขา ตั้งไว้แล้วสิ้นเดือนหน้าครับผม
โอเคครับ
ครับผมครับเสี่ย
ครับผม
ครับผมครับ